ห้ามเพียงพอ
ครับสวัสดีครับ อาจารย์ที่เคารพและ
โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน
เพื่อนๆ พี่ๆ น้องทุกคน วันนี้ผมนาย Adinan Srimalek รหัสนักศึกษา 5401001622062 วันนี้นะครับ ผมจะมาทำชิ้นงานอะไรก็ได้ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำไม้ตียุง โดยใช้โปรแกรม SolidWorks 2013 นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เปิดโปรแกรม SolidWorks กด New Document นะครับ
นี้มันย้อนกลับไปได้ว่า
เลือก Part เลือกโอเคครับ
เราต้องดูแล ภายใต้การดูแลของเราคือ
ครับต้องรอสักครู่นะครับ ยืมคอมรุ่นน้องมาช้านิดนึง ครับ ขึ้นแล้วครับ จากนั้นกดที่ Sketch นะครับ เลือกที่ Sketch แล้วก็จะมี Plane ให้เลือกนะครับ โดยไม้ตียุงต้องวาดที่ Front Plane
วันนี้ที่บ้านก็เลยให้ ต้องขอข้าว
จากนั้นนะครับ ก็สร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งวง
ที่ผมฝันไปตอนนั้นนะครับก็คือว่า ตอนเด็กๆมันไม่มีว่าทำไมผมต้อง
ครับ พอได้วงกลมแล้วนะครับ เราก็มากำหนดขนาดกันเลย
เลยคือ ข้าว ที่เด็ก
โดยที่เราจะกำหนดไปที่
เด็กๆ
100 มิลลิเมตรนะครับ Diameter
เอามากันที่ต้องหุงข้าว
แล้วก็ติ๊กถูกครับ ก็ได้วงกลมแล้ว จากนั้นนะครับ เราก็มา สร้างความหนาโดยใช้คำสั่ง extrude ครับ
ต้อง
โดยที่ความหนาของเราก็
ว่าทำไม
อยู่ที่
ในกรณีที่
10 มิลลิเมตรนะครับ ก็พอได้แล้วก็ติ๊กถูกครับ
มันย้อนไปที่
นี่ก็คือ
เพราะว่าสอนในเรื่องของ
ชิ้นวงกลมของเรา
น้อยลง
ก็คือที่ตียุงนั่นเอง
ทีนี้ผมถามว่าณปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้
ต่อมาที่ตียุงต้องมีด้ามจับนะครับ
ข้าวที่บ้านนะครับทีนี้
ครับ
ถึงแม้ไม่มี
การสร้างด้ามจับนะครับ เราก็ต้อง
ไข่เจียวไก่ทอด
เลือกมาที่หน้าแรกก่อน
มันไม่ได้
แล้วก็
กับอาหาร
มาที่
ซื้อจากร้านใช่ไหม
เลือกที่หน้านี้นะครับ แล้วก็เลือกสร้างลายขึ้นมา
ก็แล้วแต่ พอนำมาประกอบอาหาร
โดยที่เราต้องสร้าง Center Line ก่อนนะครับ
สักแต่ว่าทำเนี่ย มีฮอร์โมนตัวนึงก็หลั่งออกมาในการปรุงอาหารใส่นู่นนิดหน่อย ตามบ้านกินทัพพีลูกร้องเต็มเลย กินเป็นผลไม้ละมือคน มัน มองนี้ว่ามันคือ
ครับพอได้ Center Line แล้วนะครับ เราก็มากำหนดให้ Center Line อยู่ตรงกลางก่อน ที่การกำหนดนะครับก็ Smart Dimension เลือกมาที่ขอบนี้นะครับ ก็ตรงนี้ ครับตะกี้ผิดพลาดนิดนึง ถ้าจะสร้าง Center Line นะครับ ให้อยู่ตรงกลางเราก็ต้องเลือกที่ Center Line นะครับ แล้วก็มาดูมันจะมีจุดตรงกลางอยู่ แล้วก็สร้างเริ่มจากจุดนั้นเลย ครับ โอเค โดยที่เราต้องกำหนดให้เส้นนี้นะครับ vertical ด้วย ก็จะได้ Center Line ที่อยู่ตรงกลางมาแล้ว จากนั้นเราก็สร้างด้ามจับเลยครับ โดยเลือกคำสั่ง line นะครับ โอเค เราก็ได้ด้ามจับแล้วนะครับ โดยที่เราต้องกำหนดให้ 2 เส้นนี้เท่ากันนะครับ นะครับ ตอนนี้ 2 เส้นนี้ก็เท่ากันแล้ว เราก็มากำหนดความยาวด้ามจับเลยนะครับ กดไปที่ Smart Dimension 2 จุดนี้ โดยที่เราให้ด้ามจับนะครับ ยาว 50 มิลลิเมตร ก็พิมพ์ไป 50 มม 50 mm 50 มิลลิเมตรนะครับ นี่ครับ ก็ได้ด้ามจับแล้ว ต่อไปเราก็มาทำความหนาของด้ามจับเลย Extrude Boss and Base นะครับ นี่นะครับ เราก็ได้ด้ามจับแล้ว ซึ่งมีขนาด 10 มิลลิเมตร เท่ากับ ที่ตียุงนะครับ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกครับ แล้วก็เรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับ เราก็จะมา เจาะรูกันตรงนี้ ซึ่งเป็น รูสำหรับ ใส่เชือกนะครับ ที่การเจาะรูก็เลือกไปที่ Hole Wizard ครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกรูปแบบของรูที่เราต้องการเจาะนะครับ ก็เป็นรูที่เจาะทะลุเลย
100 คนละ5 500 นาที
ครับระยะรูก็
กี่ชั่วโมง
เป็น 10 มิลนะครับ
8 ชั่วโมง ต่องานนะ แล้วฟังตั้งกี่งาน งานหนึ่งไม่รู้ต่ำกว่า8 ชั่วโมง
ก็เลือกจุด ที่ต้องการเจาะนะครับ ก็เลือกประมาณจุดนี้ ก็ติ๊กถูกครับ ก็ได้ละรูที่เจาะออกมา ขั้นตอนสุดท้ายเราก็มาใส่สีกันเลยดีกว่า วิธีการเลือกสีนะครับ ก็คลิกมาที่นี่ ครับ แล้วก็เลือกสีเลย เอาสี เขียวละกัน นี่นะครับ สีสันสดใส ก็ใส่ไปทุกจุดเลย แล้วแต่เราเลือกเลย ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ไม้ตียุงของเรา
ไม่รู้
นี่นะครับ
ให้คิดเองอะแต่ละ
นี่ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เขาจะมีกำหนดว่า